สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีที่นอนไทยยี่ห้อหนึ่งนะครับ ชื่อดาร์ลิ่งครับ อยู่ในประเทศไทยมากว่า 50 ปีแล้วครับ ยังสามารถยืนหยัดและมีส่วนแบ่งการตลาดที่สูงด้วย ทั้งที่มีคู่แข่งทั้งไทยและต่างประเทศมากหน้าหลายตา เขาทำได้อย่างไร และเขามีกลยุทธ์ในการบุกตลาดโลกอย่างไรครับ
เริ่มต้นอยู่ด้านหลังของร้านขายที่นอน มีคนงานประมาณ 10 กว่าคน ผลิตแล้วก็หาลูกค้าไปในตัวประมาณพ.ศ. 2518 ถึง 19 นำเข้าเครื่องจักรจากประเทศอิตาลีแล้วหลังจากนั้นไม่นานเราก็เป็นผู้ริเริ่มในการเข้าตลาดงานโปรเจกต์ต่างๆ พวกโรงแรม รีสอร์ท ในประเทศ เมื่อเราทำตลาดในประเทศ เป็นพอสมควรแล้วเนี่ย เราก็เริ่มมองออกไปที่ต่างประเทศ ประเทศแรกที่เราส่งออกไปลูกค้าเป็นเจ้าของโรงแรมที่เขาสร้างที่เกาะมาลดีฟ อันนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของการส่งที่นอนออกไปต่างประเทศ มันเป็นก้าวแรกของเราและหลายประเทศในยุโรปที่เราส่งไป มีประเทศทางแถบ ฝั่งอินเดีย นอกจากนั้นก็ยังมีประเทศเพื่อนบ้าน โรงแรมต่างๆในญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ พิถีพิถันในเรื่องคุณภาพ แล้วก็ราคา แม้ว่าญี่ปุ่นจะอยู่ใกล้จีนนะฮะแต่ว่าเขาก็นิยมมาสั่งสินค้าจากบริษัท เนื่องจากว่าเขาเชื่อถือในคุณภาพ เราจะไม่ไป ร่วมกันในสงครามราคา กับคู่แข่งไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ เพราะนั่นจะทำให้มาตรฐานเราตกต่ำราคาขาย ต่ำจนเกินไปก็หลีกเลี่ยงไม่พ้นที่ต้องไปลด วัตถุดิบ ในการผลิต เมื่อ AEC เกิดขึ้นเราสามารถที่จะส่งออก ได้มากขึ้นเพราะว่า เงื่อนไขต่างๆรวมทั้ง กำแพงภาษีจะลดน้อยลงเราคิดว่าเรามีศักยภาพในการส่งออกมากขึ้น แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง คือมีเท่าไหร่ทำเท่านั้นก่อน การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เพื่อมาใช้ในบริษัท เราก็จะไม่ทำเกินตัวทำให้บริษัทเนี่ยอยู่ได้ด้วยความมั่นคง
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เกลือค่ะ เกลือของซอสมั่นใจ 100%ระหว่างเค็มกับมีกลิ่นปาก ไม่มีกลิ่นปากสิใช่ป่ะ ต้องลอง Salz Original
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เราเองไม่มีวันรู้หรอกว่ากลิ่นปากมาตอนไหน เฮ้ยเล็ก ปากมันเหม็นนะ ใช้ Salz Fresh ครับ มั่นใจ 100%กลิ่นปากอะไร เค็มแต่ดี
ช่วง Salt Smart Idea สนับสนุนโดยยาสีฟันซอล
ท่านผู้ชมครับในการทำธุรกิจไม่ว่าธุรกิจใดก็ตามแต่ไม่เฉพาะธุรกิจที่นอนนะฮะไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือบุกตลาดโลกข้อแรกนะครับเลือกเลยว่าใครคือลูกค้าเป้าหมาย ในกรณีของที่นอนดาร์ลิ่งเน้นตลาด B2B ตลาดที่เป็นเจ้าของธุรกิจก่อน 2 Narrow your product หมายถึงว่าสินค้าเราไม่ต้องมีเยอะไม่ใช่มี 20-30 product line มากมายจนลูกค้านับไม่ถ้วนนะฮะทำน้อยแต่ว่าขายเยอะ จากนั้นเนี่ยนะฮะก็ครองตลาดในส่วนที่เรามีความได้เปรียบไปเลยนะอีกทีนะฮะเลือกลูกค้า 2 ทำให้ Product มีน้อยแล้วครองตลาดในจุดที่เราเก่งที่สุดครับ
พบกับรายการ Smartbiz พิชิตคู่แข่งได้ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 เวลา 21:55 น.
ไม่เชื่อครับ ตอนนี้มีคนบอกว่าแปรงลิ้นด้วยเนี่ย พอแปรงออกมาเป็นสีเหลืองเต็มแปรงเลยครับ รู้เลยว่าสิ่งสกปรกเนี่ยเต็มลิ้นเลยครับ แปรงสีฟันซิสเทมมาครับใช้แปรงลิ้นได้ ขนแปรงนี่นุ่มครับ แล้วก็เรียวเล็กมาก กวาดสิ่งสกปรกให้หายไปเยอะจริงๆครับ